มาจากรถ ป้ายทะเบียนรถนี่ก็สวยด้วยเดี๋ยวจะเอาให้ดูดอก
ครับ
ป้ายทะเบียนรถส่วนมากญาติโยมที่เล่าให้ฟังโยมที่มาถวายพระพุทธรูปนะ ถ้าอัญเชิญพระพุทธรูปองค์ข้างหลังนี่ ไปประดิษฐานณวัดใดก็ตามที่ใดก็ตาม ส่วนมากป้ายทะเบียนก็ถือว่า อาจจะเป็นโชคเป็นลาภ
ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็มาที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมช่องด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดข่าวสารและตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดีๆของทางช่องนะครับผม วันนี้เราก็ได้ยินข่าวมาว่านะครับผม มีญาติโยมนะครับได้มาถวายพระนาคปกนะครับ เป็น พระธาตุอะไรสักอย่างนี่แหละครับ แล้วได้ยินข่าวมาว่า ถ้าเอาไปไว้บ้านไหนไป ที่ไหนบ้านนั้นก็จะถูกเลขถูกเบอร์ถูกหวยมีโชคมีลาภบ้านเลขที่เอ่ยอะไรเอ่ยอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้เราก็ได้ มาสัมภาษณ์ปู่นะครับว่า จะมีแนวทางที่ไหนมาฝาก เอฟ ซี ไหมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของปู่ท่านนะครับว่าท่านจะ มีเมตตาบอก อักขระเลขยันต์ไหมหรือว่าจะสอนธรรมะยังไงเดี๋ยวเรามารับชมและรับฟัง กับช่องโอปอพารวยครับผม
ด้านหลังอาตมานี่เป็นพระพุทธรูป พระพุทธปฏิมากร ปางนาคปรก หนึ่งเศียร พระนาคปรกหนึ่งเศียรตามจริงเราจะไม่ค่อยเห็น ส่วนมากจะมีสามเศียร ห้าเศียรเจ็ดเศียรเก้าเศียร สามเศียร ห้าเศียรเจ็ดเศียรเก้าเศียร เป็นพระพุทธรูปที่ญาติโยมนำมาถวาย อัญเชิญมาถวายมาประดิษฐานณ วัดสว่างธรรมบันดาลณสถานที่แห่งนี้เพื่อให้ญาติโยมได้กราบได้ไหว้สักการะบูชา ขอพรเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ให้แก่ญาติแก่โยมที่ได้มาทำบุญณสถานที่แห่งนี้ เป็นพระพุทธรูปหิน หิน หินพระธาตุเขาสามยอด มีความหนักมากเลย ยกต้องใช้ยกหลายคนมากยกพระพุทธรูป มาประดิษฐานณสถานที่แห่งนี้ แต่เมื่อวานนี้ก็ ญาติโยมได้แต่งขันห้า แต่งขันดอกไม้แต่งขันห้าขันแปดแล้วก็ได้อัญเชิญท่านลงมาจากรถ ป้ายทะเบียนรถนี่ก็สวยด้วยเดี๋ยวจะเอาให้ดูดอก
ครับ
ป้ายทะเบียนรถส่วนมากญาติโยมที่เล่าให้ฟังโยมที่มาถวายพระพุทธรูปนะ ถ้าอัญเชิญพระพุทธรูปองค์ข้างหลังนี่ ไปประดิษฐานณวัดใดก็ตามที่ใดก็ตาม ส่วนมากป้ายทะเบียนก็ถือว่า อาจจะเป็นโชคเป็นลาภกับญาติกับโยมก็ได้ อืม นั่นแหละ ให้พ่อออกให้ญาติโยมมายกเมื่อวานนะ โอ้ ยกไม่ได้เลยหนักมาก แล้วเขาก็ได้แต่งขันห้า ขันแปด ขันดอกไม้ แล้วก็ขอขมาลาโทษ แล้วก็บูชาท่าน แล้วก็อธิษฐาน ต่อพระพุทธรูปนาคปรกนี่แหละ พระพุทธรูปนาคปรกมุจลินอาตมาถวายพระนามท่าน จากหนักๆก็ยก ยกเหมือนกับมันพอยกได้นะ
ครับ
อืม พอยกได้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อืม นี่แหละ อืม วันนี้ ก็ได้มาถ่ายมาเป็นสื่อกลางสะพานบุญ ช่วงนี้อาตมาก็ขอพูดหน่อยนะ
ครับ
อืม ขอพูดหน่อย บาง ช่องที่มาถ่ายก็ให้เขาเขียนลง อันนี้ไม่เขียนลงก็ได้ จะพูด ช่วงนี้ก็งดรับแขกมานานแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายน จนถึงปัจจุบันนี้แหละ งดทำพิธีต่างๆ งดรับแขก ผู้ใดมีความปรารถนาที่จะมาหาก็อย่าเพิ่งมา ในช่วงนี้ แต่ว่าญาติโยมที่เคยมาจะรู้กันดี ว่ามาทำอะไรบ้าง มาทำพิธีต่างๆ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ว่าช่วงนี้งด เพราะสถานการณ์ ช่วงโควิด การไปมาก็เป็นเรื่องยาก แต่ว่าก็อนุญาต ทางช่อง YouTube เป็นบางช่อง มาถ่ายทำได้ มาถ่ายทำได้ แล้วก็อนุญาตให้ถ่ายหน้าตาได้ ไม่เป็นไร ถ่ายหน้าตาได้ เด้อ มีอะไรจะถามอีกไหม มีอย่างอีกถามบ่
ก็อยาก อยากทราบประวัติของอันแม่ตะเคียนที่นำมานี่ครับ
ประวัติแม่ตะเคียนบ่
ครับผม
ประวัติแม่ตะเคียนเคยเกริ่นไปแล้วเทื่อนึง แม่ตะเคียนนี่แม่ตะเคียนสองพี่น้อง ชื่อเพิ่น ต้นใหญ่กับต้นน้อยแม่สบายเงินแม่สบายทอง
แม่สบายทอง
อืม
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับผม ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ งวดวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน เฮงเฮงรวยรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ